สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านไปดูที่ดินสองแปลงนะครับผม ซึ่งเป็นที่ดินที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นแปลงที่ใกล้ถนนที่สุด ในชีวิตของผมอีกแปลงหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับผมเพราะว่าถ้าใกล้กว่านี้ต้องเป็นอาคารพาณิชย์แล้วนะฮะแต่ตรงนี้เป็นที่ดินเปล่าที่เอามาสร้างบ้าน นะครับผมสามารถสร้างบ้านได้นะครับขนาดเนื้อที่นี่เกือบเกือบงานเลยนะ มีสองแปลงนะครับผมอยากให้ทุกท่านรู้ว่ามันใกล้ขนาดไหนผมก็เลยวันนี้ จะนั่งรถโดยสารนะฮะรถเหลือง แล้วไปจอดหน้าหมู่บ้านแล้วเดินเข้านะครับเอาให้เห็นไปเลยนะครับไม่ใช่รถส่วนตัวจะได้รู้ว่าทำไมผมถึงกล้านั่งรถโดยสารแล้วก็เดินเข้าไปเลยเพราะว่ามันใกล้จริงๆตอนนี้ผมกำลังรอรถโดยสารอยู่นะจอดตรงถนนใหญ่เดินเข้าไปถึงที่เลยที่แปลงนี้อยู่หลังป้อมยามเลยใครที่ชอบ บ้านในโครงการมีรปภด้วยนะฮะสร้างบ้านได้ทำคาเฟ่ได้นะครับแปลงเนี่ยตอบโจทย์ทุกประการเลยตอนนี้รถมาแล้วนะครับ นู่นเห็นไกลๆนู่นไหม ผมไม่ได้นั่งรถโดยสารนานแล้วนะ เอาไม่รับเว้ย คันนี้ไม่รับนะครับผมโอเค คันนี้ไม่รับนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกคันหนึ่งผมว่าคันนั้นน่าจะรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่าเปิดไฟเลี้ยวแล้วคันนั้นรับนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บน รถโดยสารแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไป จอดตรงหน้าที่ดินกันนะครับผม หมู่บ้าน เจ ซี นะครับ คือใครที่ มี สมาชิกที่บ้านเป็นผู้สูงอายุเนี่ย ถ้าเขาชอบนั่งรถโดยสารอยู่แล้วนะครับเผื่อแบบมาจากกาดหลวงหรือมาจากที่อื่นนะครับหรือแม้กระทั่งมีรถส่วนตัวเนี่ย คือมันเข้าออกง่ายมาก ก็ได้ครับ สาบัด คือหน้าหมู่บ้าน เจ ซี นะครับ นี่ เราจะผ่านป้อมยามตรงนี้ไปนะครับ สวัสดีครับ <laughs> เราจะผ่านป้อมยามตรงนี้ไปเห็นไหมว่า ถนนในโครงการเนี่ยกว้างมากนะครับ เราข้ามสะพานตรงนี้หน่อยเดียวนะครับ โหมีดูดิ ฟิลกู๊ดไหม มีลำเหมืองด้วยนะครับน่าจะเป็นลำน้ำกวงหรือเปล่าไม่แน่ใจ ผมเดินมาแล้วนะครับจุดสังเกตคือบ้านหลังนี้นะเป็นบ้านโมเดิร์นหลังนี้ ตอนนี้ ผมถึงที่ดินแล้วครับ ที่ปลูกมะนาวนี่แหละครับ นี่ เนี่ย ที่เดินมาจากป้อมยาม จากถนนใหญ่เมื่อกี้นะฮะ จากถนนใหญ่เมื่อกี้นี่ ถึงแล้ว ที่ <laughs> เห็นไหมว่า มันใกล้มาก มันใกล้สุดนะครับนี่คือ ที่สองแปลงนี้เลยนะครับประมาณแปลงนี้เก้าสิบสองอีกแปลงหนึ่งก็น่าจะประมาณเก้าสิบสองเช่นกันนะครับ สามารถซื้อควบก็ได้สองแปลงนะฮะหรือท่านจะเอาแค่แปลงเดียว เลือกเอาได้เลยนะครับผมนะเห็นไหมว่าระยะทางของที่เราแปลงนี้ มันโคตรเทพเลยนะครับ โอเค ฝากด้วยนะครับ ใครที่มีไอเดียอยากสร้างบ้านกำลังมองหาบ้านในเชียงใหม่ ไม่รู้จะไปเอาที่ดินตรงไหน มาตรงนี้นะครับ ทำเลดีสุดใกล้ถนนใหญ่สุดเข้าออกง่ายสุดนะครับผม ใครสนใจสามารถมาดูที่ดินกับเราก่อนได้นะฮะพร้อมกับพูดคุยแบบบ้านได้เลยนะครับ ง่ายๆประมาณนี้และอย่าลืมเตรียมเอกสารมาด้วยนะครับ เราบริการสินเชื่อให้ฟรีจนถึงวันโอนเลย นะครับ ประมาณนี้เจอกันกับที่สองแปลงนี้ สวัสดีครับ